โฮล่าน้องเลิฟในที่สุดพี่ก็จะได้กลับมาทำคลิปแล้วนะน้องเลิฟและในวันนี้พี่ก็จะมา cast FiveM แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะน้องเลิฟก็ let's fucking go
เจอใครตีหมดไอ้ที่นี่แกไปเอาไม้ไปเสียบมันเช็คก่อนขี้ขวาได้ปะ
ไม่ได้เว้ยไม่ได้ที่ขวาไม่ได้
เช็คล่างต่อเช็คล่างต่อ
นั่นนะกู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 ว่าฉลามมาได้ไปแต่ละเสียบเลยนะเสียบเลยนะ
ที่ขวาได้เว้ย ไอ้กูเอาเลย
คนไหนได้บ้างคนไหนได้บ้าง
ฉลามอ่ะ เอาเลย
อันนี้อันนี้สลับนะครับ
ที่ขวา ชาวสรานโย
สลามตากลัวมันเขินเนี่ยไป
ไม่ใช่ก็
ไปตีคนเลยไปต่อต่อ เอฟ เก้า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  เลื่อนลงสองที
หนึ่งสอง
ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย
เหล็กต่อ
กูถ่ายแล้วมือกล้องมือฉมัง
โอ้ย
ตากล้องมือฉมังไปแล้ว
เดี๋ยวจะมาร้องแรปให้หูชี้ให้หูชาเลยอ่ะก่อนที่จะร้องแรปผมก็กินโอวัลตินมา
วันนี้ผมมาร้องแรปให้หูชินให้หูชาก่อนก่อนก่อนที่ผมจะร้องผมก็กินโอวัลตินมา
เฮ้ยงั้นผมไม่แทงแล้วพี่ลองพอเกิน
เออขอบใจนะ
ยาว ยาว
ได้
ไปมึง เดี๋ยวฉลามจมน้ำตายเอาน้ำกูไปก่อนเพื่อน
ยะ
เดี๋ยวฉลามจมน้ำตายเอาน้ำกูไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาน้ำเข้าตัวก่อน
ไอ้เหี้ยทำไมกูตกน้ำเนี่ย
ไอ้กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนช่วยกูด้วยกูโดนลุม
กูลังไปกูลังไปเพื่อน
ไอ้ลิงตาย
ได้
ไอ้หลามก็ตาย ผู้หญิงก็ตายตายหมด ไม่รอดสวยสวย ต่อเลี้ยงตัวเลย
ซอยเลยซอยเลยซอยเลย
ซอย
ซอยเลยซอยเลย
ก็เรียกงูดินอะไร
เบงเลย เบงเลยเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่มึง
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เออซอยเลย
อ่ะข้ามสายพันธุ์กันหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวลิงเอา
อ่ะได้มึงต่อมึงต่อผู้หญิงนี่อ่ะมึงต่อผู้หญิง เอฟ เก้า เลื่อนลงสองทีนะ
แว้เดี๋ยวไอหัวลิง ไอหัวลิง
แทงผู้หญิงก่อน เน้นทำผู้หญิงก่อนเว้ย มึงอีกตัวมึงอีกตัวมึงอีกตัวเลยมา
มีคนด้านล่างด้านล่างกำลังโนเนีย ด้านบนกำลังพูดคุยกัน
เฮ้ย
เอฟ เก้า สองที
หายอยู่
เอฟ เก้า เลื่อนลงสองทีเฮ้ยเลื่อนเลื่อนขึ้นสองทีพูดผิดไอ้เหี้ย
ทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกู
ไอ้กูกูโดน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 
กูกูคอมีอยู่คอมีอยู่ ให้เพื่อนกูได้จบบ้าง
เพื่อนกูได้ตอบบ้าง
เออเอาเลยวงไฟใหญ่
วงนัววงนัววงนัว
วาแล้วแม่ง
ไม้เดียว
ชิดวงไฟหรือเปล่าหมอวาแล้วแม่งกูตัดให้
กูมันทิ้งกูเลยอ่ะ
แล้วกูเอาแม่งเอง
สวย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 เฮ้ยลิงเข้า
โอ้ย
ไอ้อันช่วย
เลียงข้างลิงข้างลิงบาบูลิงบาบูน
เลยเลย
บาบูนมา
เออ มีมีทั้งลิงทั้งหลามมีทั้งลิงทั้งหลามทั้งลิงทั้งหลามหลบ
บาบู
<laughs> ไต่ว่า
บาบู
เฮ้ยใครยิงวะ
บาบู
มาละ
มุนเอาฝั่งนี้เอา ฝั่งนี้เอาสุด
เฮ้ยอ่านระวังอ่านระวัง
เฮ้ย
แต่ไปลุมยิงกันลุมยิงกันลุมยิงกัน
เอาสุด
บาบูเฮ้ยมาเชมาเชมาเชบาบูในสัตว์
เออ
บาบูทำอะไรเพื่อนกู
มึงเล่นมาเชย
บาบูทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์
ตัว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 บูนมา
อย่าละอย่าละกูจะโดนอีโมเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งบูทกูยาวจัดไอ้สัตว์
โอ้
อัดโชคดี
เลยกันเอง
เดี๋ยวกูช่วยกูช่วยตะรัดมึงเอาไป
เฮ้ยเอาไม่ไหววะแม่งบูทยาวอย่างเดียวเลยอ่ะดูดูมันเล่นดิ
นี่นะมึง นี่นะมึงเฮีย
เลยกันเอง
อู้มาเชล
เลยกันเองเฮียไม้คู่
สวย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  โง่โง่ต่อแม่งเลยมาข้ามสายพันธุ์กับลิงโลตังหน่อยเว้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ลิงดูข้ามสายพันธุ์แล้วมึง เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนช่วยกูด้วยกูลืมพิว กูลืมพิว เออไปเล่นนี้ก่อน
ไม่กันเองเฮียล่วงไม่ไม้เดียวพอมึงอะ
เฮ้ยใครยิงวะ
ไม่รู้
เลยกันเองเฮีย เฮ้ยมึงทำอะไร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 
แตกหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ทำไมวิ่งหนีกู
ใครคือคนยิง
ไม่รู้
อ๋อกูรู้ละ
ไม่วิ่งหนีกู เอาเอาจัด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 
มารู้แล้วใครยิง
แตกอีกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอ้ผู้ตรงนี้ได้บอกว่าเพื่อนกูว่าไม่น่าได้กูว่าหนีก่อน
แตกอีกหนึ่ง
หนีก่อนช่วยเพื่อนผมก่อน เอาน้ำมันน้ำมัน
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
นักเลงขาโจได้ผู้ชายหุ่นหมี
ไม่ใช่เลยเฮียไม้เดียวพอมึง
เสียงปืนเสียงปืนครับเสียงปืนครับเสียงปืนอีกครับ
อย่าละอย่าละ
ไม่ใช่เลย
เฮ้ยอัดสวยอัดสวยอัดสวยตัดตัดให้กู
ไม่ใช่เลยเฮียไม้เดียว
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ฉลามฉลามโง่ไอ้ฉลามโง่ฉลามโง่โดนกูตอกโง่โง่นี่กูตอกให้เอากูไปมั่งด้วยจะได้ฉลาด
เพื่อนขอบใจเพื่อน
ไม่ใช่เลย
เอื้อ
ไม่ใช่เลยเฮียไม่ใช่เลยหลับได้เฮีย
โดนยิง
เป้ง
เอ้ยแอดมินลงหัวเพื่อน
อ่ะ ไอ้คนไหนอีกวะ แอดเดี๋ยวแล้วกัน
โดนอะไรยิง
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าเขาคุ้นกูรู้แล้วไอ้คนไหน
ใครวะ
กูรู้แล้วหน้าคุ้นคุ้น กูรู้แล้ว
กูบอกแล้วมึงไม่เห็นชื่อเลยไงกูบอกแล้วคนเนี้ยตอกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เฮียก็พี่เขามา
หน้าเขาคุ้นกูจัดก่อนเลย กูจัดก่อนเลย
หอยหอมมา ตามไปกระทืบหอยหอม
อ้าว
กูจัดก่อนเลยหน้าเขาคุ้น
หอยหอม
หน้าคุ้นไปไหนแล้วไอ้
อย่าละมึงปล่อยให้กู
บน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 
ไอ้มันตามมามันตามมามันตามมาไอ้ลิงไอ้ลิงตามมาไอ้ลิงตามมา
มึงปล่อยมึงปล่อยให้สลันยำยำบอย
เออเออ
ปล่อยให้สลันมามาอยู่นี้คนเดียวได้ไงเนี่ยแม่งจะเขาลอกกูแล้วเนี่ย
กูก็ล่อมันอยู่นี่นี่ข้างบนเนี่ยแม่งมีลิงสองตัว
เฮ้ยอย่าละ
แม่งมีลิงสองตัวกำลังลุมกินกล้วยอยู่
กินโต๊ะจีน
ลิงสองตัวกำลังอยากกินกล้วยกูอยู่
ไอ้เหี้ย
เออกล้วยมึง
กระเด็น
เอ้ย
เหม็นจัด
เหี้ยหลบ
เอาหน่อยกูกล้วยเหม็น
ปากบอกว่าเหม็นแต่ว่าปากก็กินใหญ่เลยนี่ปากบอกว่าเหม็นแต่ก็กินใหญ่นะนี่
ไอ้เหี้ยเลยยังหลับเลยอ่ะ ไม่เจอกูควง
มันต้องรีเกม
มันหลับเลยไอ้เหี้ยฉลามหลับ เจอกูควงไม้ นี่ด้วยนี่ก็โดนควงหน่อยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ด้านล่างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววะ โอเค อยู่ด้านล่างด้านบนโดนหมดเลย
เจอวาร์ปได้วะ
ไอ้เหี้ยลิงโง่
ด้านล่างตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้มันขึ้นอยู่บนละตอนนี้ขึ้นอยู่บนละ
อ๋อด้านบนละ
อยู่มามาลุมลิงก่อน
เฮ้ยเออมันไอ้เช่นนี้ต้องการต้องการตัวกู
เออ
เดี๋ยวลิงพวกลิงเดี๋ยวกูไปเอาตัวนู้น
เออปืน
อย่าละ
ลิงโง่
มา
ทำ
ไอ้
ลงมา
ค้างไอ้เหี้ย
ลิงโง่ ลิงดิ้นแล้วหนึ่ง อ่าเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ตายซะ
ยี่ ยี่
เอ้ยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเฮีย
เดี๋ยวบอลมาแล้ว
ยี่
โอ้ยเหี้ยบาเล่เดียว
โอ้เฮียบาเลสที่รักของเขา เฮียเฮียกินกล้วยบอก
คุณเรื่องอะไรเนี่ย
บอกกล้วยเหม็นนะ ปากบอกกล้วยเหม็นแต่ว่าปากก็กินไม่หยุดอ่ะปากบอกว่าเหม็นแต่ก็กินไม่หยุดอ่ะ
เออ <laughs> โดโกจับกอกปาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลบ จะหลบได้ไงวะ ยี่วะ
เฮียแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
กูโดนมาตายตายเลย
ยังไม่ตายยังไม่ตายมันยังมันยังไม่ตายคุณ
โดนมันปัด
ไปกู
คุณมันยังไม่ตายมันยังเกือบแล้วกู
เวง
เฮ้ยไอ้ตอนนี้หลบเออ
ตายหนึ่ง
ไป ข้ามสายพันธุ์
เฮ้ย
โนข้ามสายพันธุ์
เฮ้ย
ข้ามสปีชีส์
เอาหนีหนี
หนีเลยว่า
หายไปเลย เดี๋ยวได้หอยหอมคนเดียวละไปลุม
ดูคอนโดคอนโดมีอะไรมามันให้ดู
เหรอ
มึงอยู่คอนโดกันเหรอ
แยะแยะขอแจมด้วยคนได้ไหมอ่ะ
มึงเลย แจมได้หรือเปล่า
โอ้ย
ไอ้สองคนนี้ดีกว่าไอ้ผู้แทงเลยเดี๋ยวว่ามีสตอรี่ละ
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจ
ผู้เสียบ
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจเหรอขอบ้าง
ไอ้เมียกูจะตามมาด้วย
ขอบ้างขอบ้าง เฮ้ยเมียมันอ่ะขอบ้างนี่อยากได้
โอ้โห นู่นที่จริงๆยอมรับยอมรับ ไปเลย
หนึ่งสอง
เออ
เฮ้ยไม่ไม่เอาเว้ย
มันจะเอาผมไปไหนนี่
ไม่เอาเว้ย
ไม่เอาอ่ะ
หนึ่งเก้า
โอ้โหดูต้าพี่ดิแล้วผมขี่แบบว่า
หนึ่งสองเฮ้ยเหี้ยอัดอัดอัด
อาจารย์
เออเฮ้ย
เหี้ย
มึงขี่หลังเขาอะ
เฮ้ยควงเนอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ควงเนอะไอ้เหี้ยควงเนอะ
ตาย ลงทวิตตายลงทวิต พี่พาผมไปไหนนี่
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไอ้กูกูกูถือกล้อง
ไปเ
ไม่ทันแล้ว
ถือกล้องกูกูถือกล้องถือกล้องก่อน
ลย
เอ้ยอย่าดีนะกูอัดคลิปไว้กูได้ที่ระลึกละ
พอแล้ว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 
ที่ระลึกของเซิร์ฟนี้
ไม่โดน
ที่ระลึกที่ระลึกของเซิร์ฟนี้กูได้แล้วกูได้แล้วที่ระลึกของเซิร์ฟนี้ ยะยะอัดอัดอัดยะยะยะอัดยะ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 
ถ่ายแล้ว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 
เอาเฮ้ย
ยะยะยะ
ช่วยด้วย
ยะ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 
ไอ้เหี้ยกูตกลงกระแทกโลกา โอ้ย
ยะยะอัดดูอัดถ่ายไว้เพื่อนดูเป็นอุทาหรณ์นะน้อง
เออ เรียบร้อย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 
นี่ยึด เอ้ยยะยะอะอะ
กดดูดิกดดูดิกดดูดิดูดูดู
ได้ได้ เฮ้ย อืม
ไม่รับไป
แม่งเล่นมุมอับ เออแมปมันบั๊ก
เขาส่งกูมาแทน
ใช่แบบว่าเฮ้ย
ไปเลย
โอ้ย
เฮีย
ไอ้หวาคู่นัวเออ
เอ้ยไม่เอาเว้ยไม่เอาจริงเว้ยเอ๊ะมาเด้สัตว์มึงมึงมึงคิดจะเปิดศึกกับพวกกูอะมันมันไม่ใช่แล้วนี่สลัดเบบี้เบบี้บีบอยเว้ยสัตว์
โอ้ยพี่ไปไหนเนี่ย
กูกูโดนวงนัวอยู่กูโดนวงนัว
ดูดิเขาพากูไปไหนไม่รู้เขาพากูเหินไปหาอยู่นี่
กูโดนวงนัว ล่วงนะเออ
ไอ้เหี้ย
เออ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 ไม่งไม่อัดมุมกู
อ๋อเย้พี่
ทำไปทำไมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเมียเมียแม่งแจมด้วยไอ้สัตว์กูเป็นผัวใหม่มึงนะเว้ย
ปาด ปาดล่วงไปหนึ่ง กูปาดล่วงแล้วกูปาดล่วง
เนี่ยมากับรุ่นใหญ่ผมไม่กลัวใครเลยเนี่ย
เชี่ยแบบแม่ง
เนี่ยไปเลยผมผมจัดการหมดเลย
เบง
กด E เพื่อ E
เบง ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วเฮ้ยอันนี้เปิดเดี๋ยวเบงเหี้ย
แม่
แทงโอ้มีเลือดสาดเลย
เอามากันดีวะ
เรื่องเรื่องถึงคนที่เปลี่ยนแปลง
เบงเลย
อ่ะระวังอ่ะระวังเพื่อน
บางที่ขับผ่าน เราจะเริ่มจะ
เบ
เจนได้
งเหี้ย
จาก
โดนแทง
อัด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 ดูอัดดูอัดดู
ไม่เอามุมพี่อ่ะมันเถื่อน
เอาเหรอครับเปิดเพลง Post Malone ให้ฟังหน่อยครับ โอ้โอ้
เบงเลย เบงเลยไม่เลยเหี้ย
ต้องแบบนี้
เย้
โอ้ย
มัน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 แค้นกูจัดเลยมันแค้นกูจัดเลยมันมันมันซี่กูมันซี่กูกูเสี่ยมกูซี่เมียมันมันซี่กูเลย
ไม่ได้ยืนแรงกันเลยยืนทำแรงอยู่ครับเนี่ย
กูเฮียนมันเอาขอขอทีก่อน
เฮ้ยมึงมาเพื่อนกูหน่อยเดี๋ยวหน่อยเพื่อนกูหน่อยเดี๋ยวกดเต้นไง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 
ไอ้ไอ้กูมาช่วยกูด่วนเลยมันแค้นกูที่กูเมียมัน
กดเต้นกดเต้นกดเต้น กดเต้น เอาผมตกอ่ะ
เออ เรื่องรับไม่ได้เนี่ย
กูโดนหน้าหลังกูโดนหน้าหลังกูโดนหน้าหลัง
เรารับไม่ได้ มันอะไรมันรับไม่ได้วะ โอ้ย
ขอแอคด้วยคนด้วยพี่เด้อ
โอ้ย
ไปหาท่าเฟี้ยวๆก่อน
โอ้ย โอ้ย แม่งโดนแม่งโดนกูปาด ปาด ปาด
พี่เพื่อนผมเพื่อนผมโดนกระทืบอยู่พี่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
อยู่อยู่อยู่คอนโดอยู่คอนโดด่วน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 
พาไปหน่อยดิพี่
ปาด
อยู่คอนโดพี่โดนกระทืบอยู่
ไม่ไม่ไม่กูไปเมียมันมันเลยแค้นกู
ไปกันเลยพี่ไปครับทุกคน
เย็ดมาเลยเออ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 เชี่ย
พี่ผมโดนกระทืบอยู่คอนโดพี่
แม่งโดนต่อย
นี่พี่จำแมปได้เลยเหรอพี่โหดจังอะ
ตอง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 หนี ตองตองหนี ตอง
ตอก
ไหนอะเต้อยู่
ตองหนี
สุดๆ
ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่คอนโดอยู่คอนโดตองตอง
ตอกสุดๆ
ไม่ใช่กูเนี่ยแหละ
อ้าวเฮ้ยตองตองหนี
ปีศาจแลนดิ้งแต่กูมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ พี่ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะไม่เห็นแบบไม่เห็นเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูโดนอะไรเนี่ยอุ้ยมาเลยว่ะอะไรนะเซฟกูก่อนแม่
ก่อนนะ
เอาละในในบนก่อนใจแก้
อาราวาเซบอกไว้ใจครับ
ช่วยกูด้วย
อาเดเรลโปรกลับมาแล้ว
นี่ นี่เกิดสวิงพี่เกิดสวิงมาไม่โดนหัวกูหลับเลย
ขอร่วมวงด้วยคน
เออ
ไหนวะ
โอ้ยแม่ง ภาษามันแต่งตัวนี่อยู่เว้ย
อ๋อ
ขอเวลาแบบ ขอเวลาแบบสี่ก่อน เฮ้ยหลีกทางนี่
ล้อเป็นหน้าเป็นหลัง
เฮ้ยทำอะไรเราอ่ะ มาว่ะมาว่ะ
ล้อหน้าล้อหลัง
มาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ
ขอเวลาสี่ก่อนเดี๋ยวขอเวลาสี่ก่อน
มาว่ะ นายก็มาว่ะ ฮัลโหลนายเล่นกับเราเปล่านายก็มาว่ะ
ล้อหน้าล้อหลัง
นายก็มาว่ะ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 ไปไหนอ่ะเป็นรุ่นกลัวเหรอนายก็มาว่ะ
อะไรเหรอ
ตัวมึงไม่อยู่เมียมึงโดนแน่